ในวันนี้เราจะมาเปลี่ยนสีประจำวันให้กลายเป็นคนกัน ในโปรเจกต์นี้เราจะมาเปลี่ยนสีประจำวันทั้งหมด 7 วัน 7 สี ให้กลายเป็นตัวละครในแบบต่างๆกัน ซึ่งสีแรกที่เราเลือกของคลิปนี้ก็คือสีเหลือง แต่ก่อนที่จะไปวาดรูปหรือออกแบบตัวละครกัน เรามาลองฟังประวัติความเป็นมาของสีเหลืองกันก่อน เพื่อที่จะทำให้เรารู้จักสีเหลืองมากขึ้นนะว่าเขามีความเป็นมายังไงบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย สีเหลืองเริ่มมีบทบาทขึ้นครั้งแรกๆพร้อมกับสีแดงในภาพวาดบนผนังถ้ำในยุคก่อนประวัติศาสตร์และยังมีหลักฐานการใช้สีเหลืองจากแร่หอระดานเพื่อตกแต่งร่างกายของมนุษย์และภาพวาดตั้งแต่ 45,000 ปีก่อนคริสตกาลในสมัยอียิปต์เชื่อว่าสีเหลืองและสีทองเป็นสัญลักษณ์ของแสงอาทิตย์และสื่อถึงสัญลักษณ์ของความเป็นนิรันดร์ดังนั้นการใช้สีเหลืองและสีทองในศิลปะของชาวอียิปต์โบราณจึงซ่อนแนวคิดความเป็นอมตะเอาไว้ทำให้ภาพวาดของเหล่าเทพเจ้าในสมัยอียิปต์โบราณจะวาดด้วยสีทองหรือสีเหลืองเพื่อสื่อถึงเหล่าเทพเจ้าที่มีชีวิตเป็นอมตะไม่มีวันตายแต่แล้วความหมายของสีเหลืองก็ปรากฏขึ้นในด้านที่ไม่ดีบ้างเป็นครั้งแรกในช่วงปลายยุคกลางราวศตวรรษที่ 15 โดยมีการกล่าวถึงสีเหลืองว่าเป็นสีของความอิจฉาริษยาความหลอกลวงและผู้คิดคดการเปลี่ยนความหมายของสีเหลืองมาจาก2สาเหตุนั่นก็คือสาเหตุที่1คือองค์ความรู้ทางการแพทย์ในสมัยนั้นเชื่อว่าน้ำดีซึ่งมีสีเหลืองเป็นเหตุผลทำให้คนอารมณ์ร้ายไม่มั่นคงเจ้าคิดเจ้าแค้นและเจ้าเล่ห์สาเหตุที่2มาจากแนวคิดทางศาสนาที่มักวาดภาพคนบาปและอาชญากรสวมใส่เสื้อผ้าสีเหลืองบวกกับในบางประเทศสีเหลืองถูกใช้เพื่อทาบนประตูบ้านของอาชญากรหรือผู้ต้องอาญาว่าเป็นกบฏทำให้ความหมายของสีเหลืองแย่ลงไปอีกและที่สำคัญที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะสีเหลืองเนี่ยยังมีความหมายถึงการค้าบริการทางเพศได้ด้วยอีกนะประเด็นนี้ต้องย้อนกลับไปไกลถึงสมัยโรมันเพราะว่าเราจะขอใช้คำว่าผู้หญิงค้าบริการทางเพศนะคือในสมัยนั้นเนี่ยผู้หญิงค้าบริการทางเพศต้องย้อมผมเป็นสีเหลืองเพื่อบ่งบอกสถานะของตัวเองส่วนเหตุผลที่ต้องลงทุนย้อมผมเพราะว่าผู้หญิงชาวโรมันส่วนใหญ่มักมีเส้นผมสีเข้มแต่ด้วยเทคโนโลยีที่มีจำกัดในสมัยนั้นการย้อมผมจากสีเข้มเป็นสีอ่อนเป็นเรื่องที่ยากมากผู้หญิงขายบริการส่วนมากจึงนิยมแก้ปัญหาด้วยการหาวิกผมสีทองมาสวมใส่แทนอันที่จริงกลุ่มชนในอาณาจักรโรมันที่มีเส้นผมสีทองหรือสีเหลืองส่วนใหญ่คือพวกทาสและนักปราชญ์ในยุคนั้นยังกล่าวถึงผู้หญิงที่มีผมสีทองหรือสีเหลืองหรือพยายามย้อมผมให้กลายเป็นสีเหลืองว่าเป็นพวกขี้เกียจและไร้ประโยชน์อีกด้วยพี่ก็พูดแรงอยู่นะ <laughs> เอาล่ะในที่สุดความหมายแย่ๆของสีเหลืองก็ผ่านไปจนได้นะจนมาในสมัยของยุควิกตอเรียนหลังจากกระแสโลกตะวันออกเริ่มเป็นที่นิยมช่วงนั้นสินค้านำเข้าจากจีนมักมีสีเหลืองทำให้สีเหลืองเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นถึงขนาดที่มีคำกล่าวว่าสีเหลืองเป็นสีที่ใกล้เคียงกับแสงสว่างมากที่สุดและสว่างที่สุดดังนั้นชุดสีเหลืองจึงควรถูกสวมใส่ในเวลากลางวันเพราะเขาบอกว่ามันดีต่อใจทำให้ผู้สวมใส่ดูเป็นคนสดใสอารมณ์ดีทำให้สีเหลืองเนี่ยมีความหมายที่ดีขึ้นมาอีกส่วนในยุคปัจจุบันของเราความหมายของสีเหลืองหมายถึงว่าเป็นสีที่มีความสนุกสนานเบิกบานความสดใสรวมถึงยังหมายถึงความบริสุทธิ์อีกด้วย จบแล้วประวัติความเป็นมาของสีเหลือง รู้สึกว่าเป็นการเล่าที่ยาวนานมากนี่ขนาดย่อแล้วนะเนี่ยถ้าไม่ย่อก็คงกลายเป็น10 นาทีอะหวังว่าทุกคนจะรู้จักสีเหลืองมากขึ้นนะต่อไปเนี่ยเราลองเอาสีเหลืองเนี่ยไปวาดเป็นคนกันดูมะว่าถ้าเขากลายเป็นคนเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบไหนกันด้วยความที่ว่าโจทย์ในครั้งนี้คือสีเหลืองใช่ไหมซึ่งพอนึกถึงสีเหลืองแล้วเนี่ยก็คงจะนึกถึงอะไรที่มันดูสดใสร่าเริงเบิกบานใช่ไหมเราก็เลยคิดนะว่าจะวาดอะไรดีที่มันดูสดใสแล้วก็น่ารักในเวลาเดียวกันก็เลยงั้นวาดจีบิเนี่ยไหมเพราะว่าจีบิมันก็ดูน่ารักใช่ไหมแล้วก็ดูวาดง่ายอ่ะพอยก็คือวาดง่ายเลยแหละสำหรับเราอะ <laughs> ตอนแรกเราก็เริ่มสเก็ตภาพนะคิดอะไรออกก็วาดลงไปเลยแล้วก็เพิ่มนั่นเพิ่มนี่ไปเยอะแยะเลยมีการวาดให้มีกลีบส้มอยู่บนหัวน้องด้วยแล้วก็ให้น้องถือเหมือนขวดน้ำผึ้งอะตอนวาดก็รู้สึกว่าน่ารักดีนะแต่ปัญหาคือพอลงสีแล้วมันดูแปลกๆอะตอนวาดไม่ได้สังเกตเห็นเลยนะว่ามันแปลกๆมาสังเกตเห็นตอนที่ลงสีเสร็จแล้วอะเราก็เลยลบกลีบส้มบนหัวออกส่วนมือที่น้องถือขวดน้ำผึ้งอยู่ก็เปลี่ยนให้กลายเป็นถือเลมอนแทนก็รู้สึกว่าออกมาดีกว่าตอนแรกอะนะแล้วอีกปัญหาใหญ่ของภาพนี้แล้วก็คือเราวาดหน้าเบี้ยวเว้ยคือตอนวาดเราไม่สังเกตเห็นเลยเว้ยแต่เรามาสังเกตเห็นตอนที่เรางานใกล้เสร็จแล้วว่าเราวาดหน้าเบี้ยวอะเราก็เลยขี้โกงในการแก้ปัญหาโดยการบิดหน้าน้องให้มันตรงกว่าเดิมอะนะซึ่งรูป final เนี่ยก็น่าจะไม่เบี้ยวแล้วแหละ <laughs> นี่ก็เป็นบทเรียนนะว่าตอนวาดให้สังเกตดีๆไม่งั้นจะมีปัญหาตอนที่งานใกล้เสร็จแล้วอะเหมือนเรานี่แหละสุดท้ายเนี่ยรูปนี้เราก็รู้สึกว่าเราชอบมากนะเพราะน้องออกมาน่ารักมากเลยถึงเราจะใช้เวลาไปกับน้องไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าช่วงนี้เราใกล้เปิดเทอมแล้วเว้ยก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แต่งานก็ออกมาน่ารักมากเลยนะน่ารักใช่ไหมน่ารักแหละ <laughs> หวังว่าอีก6 EP ของซีรีส์นี้จะออกมาโดยเร็วนะเพราะว่าพอเปิดเทอมแล้วเนี่ยก็คงจะหาเวลาว่างมาทำคลิปยากมากเลยอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆเอ๊ะพูดเหมือนตอนนี้ลงคลิปบ่อยอะถึงยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะเราจะพยายามอัพคลิปให้บ่อยขึ้นกว่าเดิมก็แล้วกันนะจะพยายามนะเอาล่ะคงถึงเวลาที่เราต้องไปแล้วแหละยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วด้วยนะขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนนะเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วล่ะบ๊ายบายสวัสดีครับ